Are we gonna play now? Ready for the show? I'm about to take down, you already know. Get the fuck out of my face now, yeah, you gotta go. Man, I'm on the chase now, leave me on my own. I got a chance to break now, here I fucking go. Take control of fate now, I control my flow. And I know that I'll be great, how, putting on a show. I know that I'ma stay loud, drowning out the no's. The haters always thinking that they could fucking break me. They're better off.
I'm alone, I'm a broken home. I gave you all the bricks that I owned and know. I'm letting go.
กราบสวัสดีครับทุกท่านนะฮะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ChopTirawat นะครับ หลังจากที่ห่างหายไปนานนะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำการตั้งค่าแบบ 4 นิ้ว iPhone 12 นะครับ Pro Max นะครับ แบบใหม่ล่าสุดที่ผมใช้อยู่ณปัจจุบันเลยนะครับ แล้วก็ปุ่ม 4 นิ้วแบบใหม่ล่าสุดนะครับ ที่ผมใช้อยู่นะครับ มาเดี๋ยวเรามาดูการตั้งค่าก่อนนะครับ อัปเดตใหม่เลยนะครับ 2021 นะครับ อันนี้เป็น iPhone 12 Pro Max นะครับ นี่ฮะช่วยเล็งเปิดนะครับ แจ้งเตือนเมื่อเล็งกำแพงเปิดนะฮะ เอียวเล็งตัวเปิดนะฮะ เอียวตัวเปิดนะครับโหมดเอียวตัวผสมนะฮะ โหมดซูมผสมนะครับ ปุ่มเล็งเอียงนะฮะ แตะสลับศูนย์เล็งนะครับ gyroscope นี่คือเปิดตลอดนะฮะ แสดงปุ่มซ้ายยิง อันนี้ก็เปิดตลอดเหมือนกันนะครับ ประตูตามนี้เลยนะครับ ประตูแนะนำการรักษาอะไรพวกนี้เปิดตามนี้เลยนะครับ สลับ FPS อันนี้จะเป็นนะครับ เอาไว้สลับโหมด FPS นะครับ จาก TPP เป็น FPP นะฮะ ผมพูดผิดนะฮะกราบประทานอภัยด้วยไม่ใช่ FPS นะฮะ FPP นะครับ จาก TPP เป็น FPP นะครับ นี่ฮะ ผลงานอะไรต่างๆ ปิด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 นะครับ แล้วก็ที่สำคัญก็คือฟีเจอร์ขว้างด่วนนะครับ อันนี้คือแบบใหม่ล่าสุดเลยนะ เนี่ยต้องเปิดนะครับ เปิดไว้ เวลาปาระเบิดนะครับ เดี๋ยวผมเอาระเบิดมาให้ดู เอาแอปเปิลแล้วกันเนี่ยนี่ฮะฟีเจอร์ขว้างด่วนนะครับ นี่เลยนะครับทุกท่าน นี่ฮะฟีเจอร์ขว้างด่วนคืออันนี้เลยนะครับเห็นวงกลมไหมครับที่ขึ้นหน้าจออันนี้เลยนะครับ มาเดี๋ยววันนี้เราน่าจะไปไวหน่อยนะครับ มาดูกราฟิกต่อนะครับ กราฟิกเหมือนเดิมครับ ดีแล้วสูงสุดนะสีสันสดใสนะฮะแล้วก็ปรับความละเอียดภาพตอนนี้มันยังบั๊กอยู่นะครับ แต่ถ้ามันไม่บั๊กยังไงก็ต้องเปิดนะครับ มันจะช่วยให้เห็นคนแบบชัดขึ้นนะครับ ระยะไกลนะครับ ความสว่างประมาณ 130 นะฮะตาบอดสีเขียวสีอะไรก็ได้ครับ อันนี้แล้วแต่เลยนะครับ อันนี้แล้วแต่เราเลยนะครับ แล้วก็มุมมองมีรอยบากนะครับ นี่เลยนะครับ ปรับอัตโนมัตินี่คือปิดนะครับ ประมาณนี้เลยนะฮะ แล้วเรามาดูยานพาหนะนี่ผมปรับใหม่นะครับ นี่เลยเร่งความไวนะครับ ผมจะใช้นิ้วชี้ในการบังคับแล้วนะครับ นะฮะ ในการบังคับความไวหรือว่าไปข้างหน้านะฮะนี่เลยไปข้างหลังผมจะใช้นิ้วโป้งนะฮะโป้งซ้ายนะครับ ประมาณนี้นะครับ โอเคแล้วก็เรามาดูการควบคุมนะฮะใช้เหมือนเดิมนะครับแบบที่3นะครับ เรามาดูการตั้งค่าความควบคุมใหม่กันนะครับนี่ฮะผมจะเปลี่ยนยิงนะฮะ อยู่ทางซ้ายแต่ขยับขึ้นไปข้างบนหน่อยหนึ่งนะครับยิงเอาไว้ยิงตอนเอวตัวนะครับยิงซ้ายนะครับแล้วก็นิ้วชี้เนี่ยนิ้วชี้ซ้ายผมอะจะเอาไว้นั่งเอาไว้หมอบแล้วนะครับตอนนี้ผมปรับใหม่หมดเลยนะครับการเล่น4นิ้วแบบใหม่เลยนะฮะ แล้วก็เดินเหมือนเดิมนะครับเอวตัวเหมือนเดิมยิงเหมือนเดิมกระโดดไว้ที่เดิมนะครับแล้วก็สับเปลี่ยนกระสุนก็อยู่ตรงนี้เลย FPP อยู่ตรงนี้ ประมาณนี้เลยนะครับการตั้งค่าแบบใหม่นะฮะตั้งค่าปุ่มนะครับเดี๋ยวผมจะ มาลองยิงให้ดูนะว่าทำไมผมถึงปรับเป็นแบบนี้นะครับเดี๋ยวเรามาลองดูกันนะครับ นะฮะ มาเดี๋ยวเรามาลองดูกันทำไมผมถึงปรับแบบนั้นนะฮะ มานี่ฮะเอาไว้ยิงนะฮะแบบเวลาเราเดินนะฮะ เห็นไหมฮะไวไหมฮะ ผมจะกดนั่งนะฮะนั่งยิงซูมพร้อมกัน3ตัวเลยนะครับ นี่ฮะเดินแบบนี้แล้วก็นั่งยิงซูม เดินแบบนี้นั่งยิงซูม มันจะคมมากกว่าเดิมนะฮะ มันจะคมมากกว่าเดิมแบบมันจะนิ่งมากเลย อันนี้ย่องไปด้วยนะฮะดูนะฮะเวลาเรายืนนะฮะยืนยิง นะฮะ ยืนยิงมันจะไม่ค่อยคมนะครับแต่ถ้าเราเดินนั่ง เห็นไหมฮะคมขึ้นเยอะเห็นไหมฮะ นี่ครับอันนี้แหละครับคือประโยชน์ของที่ผมเอานั่งมาไว้ซ้ายนะครับ มันจะคมขึ้นเยอะเลยนะฮะแล้วก็หมอบผมก็ไว้ซ้ายเอาไว้ drop shot ครับเวลาเรายิงระยะใกล้นะฮะ นี่ฮะ แบบนี้เลย นี่ครับ จังหวะที่เราโดนลุมนะครับเลือดเหลือน้อยฮะเรา drop shot ยิงได้เลยนะครับดูฮะ ประมาณนี้เลยนะครับทุกท่านนะฮะเดี๋ยวจะมีตัวอย่างให้นะครับ เป็นการเล่นนะครับ แล้วเดี๋ยวเรามาดูความไวกันนะครับอันนี้เป็นความไวสำหรับ iPhone 12 Pro Max นะครับขอย้ำก่อนนะฮะความไวเครื่องอื่นนี่ผมไม่รู้ว่าจะใช้ด้วยกันได้หรือเปล่านะแต่อันนี้คือเป็นความไวของ 12 Pro Max ที่ผมใช้อยู่ณปัจจุบันนี้นะครับความเร็วหมุนกล้องอิสระครับผมใช้ 80 กล้อง 80 นะฮะ แล้วก็กล้องบุคคลที่1นะฮะตัวละคร 80 นะฮะ แล้วความเร็วหมุนกล้องนะฮะ บุคคลที่ 3 ไม่ใช้ศูนย์เล็งผมใช้ 80 นะครับ บุคคลที่ 1 แบบไม่ใช้ศูนย์เล็งผมใช้ 80 นะฮะ red dot นะฮะผมใช้ 61 นะครับ ขนาดคูณ 2 ผมใช้ 39 นะครับ ขนาดคูณ 3 ผมใช้23 นะครับ ขนาดคูณ 4 นะฮะผมใช้ 18 นะครับ ขนาดคูณ 6 ผมใช้อยู่6 13% นะฮะ คูณ 8 ผมใช้ 10%นะครับ อันนี้ผมบอกเลยว่ายิง snipe แม่นมาก แม่นมากๆนะครับ เดี๋ยวผมจะมีตัวอย่างให้ดูนะครับ เรามาดูความเร็วเมื่อ ความเร็วหันจอเมื่อยิงนะครับบุคคลที่ 3 นะครับ 80% นะครับ บุคคลที่ 1 นะครับ แบบไม่ใช้ศูนย์เล็งนะครับ 80% นะฮะ red dot นะครับ 70% นะครับ ขนาดคูณ2นะครับ 48% นะฮะ ขนาดคูณ 3 15% ขนาดคูณ 4 20% ขนาดคูณ 6 15% ขนาดคูณ 8 10%ครับ gyroscope ครับ อันนี้ผมเปลี่ยนใหม่หมดเลยนะครับ gyroscope จาก 300 ผมเล่นเป็น 400 แล้วนะครับทุกท่าน บุคคลที่ 3 ผมเล่น 400 ครับ บุคคลที่ 1 ผมเล่น 400 ครับ red dot ผมเล่น 400 ครับ คูณ 2 ผมเล่น 400 ครับ คูณ 3 ผมเล่น 400 ครับ คูณ 4 แบบเดิมครับ 200%นะครับ คูณ 6 64%นะครับ คูณ 8 65%นะครับ พยายามฝึกกันเยอะๆนะครับทุกท่านนะฮะ ขอให้ทุกคนเก่งขึ้นนะครับ แล้วก็สู้ๆนะครับทุกคนนะฮะ แรกๆอาจจะลำบากหน่อยนะครับ แต่เดี๋ยวมันจะผ่านไปและเราจะเก่งขึ้นนะครับ